แม่ซื้อตัวไหนก็เอาเว้าสู่ฟัง
ก็ซื้อตัวห้านี่ละห้าสามแปดนี่ละ
ห้า
รถสี่สามแปดแม่ซื้อห้าสามแปดอย่างนี้เหรอฮะ
อืม
โอ้ซื้อขึ้น
ถือเลขบ่ได้เงินไงวะ
เงิน
ถือเลข
เลขบ่ได้เงิน
บ่ได้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อนั้นสวัสดีครับโอ้ยมันนี่สวัสดี
ถือเลขบ่ได้เงินว่าซั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปใกล้ๆไม่ได้ยินเสียง
เดี๋ยว ซื้อห้าสามแปดบ่พ่อ
อ๋อนี่แล้วเนี่ย
สี่เอ่อสี่สามแปดห้าสามแปดเพิ่นซื้อเนาะ
บ่
เอายกไปโดนๆเนี่ยพ่อ
งวดลงนึงนี่ย้าย
มือสุดท้ายได้นี่
มือสุดท้ายได้หรอมือโอปอโทรมานี่ล่ะ
อืมมาบ่ทันได้โทรเอามื้อ
อ๋อโอ้ มาทะเบียนมันหลุดบ่พอเฮียงไหน
มันบ่มันบ่รถบ่ใส่
บ่ใช่
แต่มอไซค์ว่าสิใส่ก็บ่ได้ใส่อยู่ อันตุกประกอบมันหลุดก็เลยเศร้าเลยนี่
เพิ่นถอนมาซื้อเลข
โอ้ถอนไปเลยครับ
แปดสาม
รถไถคันนั้นจอดอยู่หันน่ะมียักล้อวะนี่
เออ
มันมีสี่ล้ออันตัวว่าซั่นหรอก
เออ
ไปเทะเบียนเท่าไหร่ว่าซั่นกันนี่แล้วว่าซั่นเนี่ยสี่สามแปดสามว่าซั่นหรอก
เออ
เว้าแล้วก็มึงจะซื้อเกินสิบแปดบาทเดี๋ยวผมยังว่าอยู่เอามาเฮ็ดให้งงนะเด้อบาทนี่ว่าซั่น
เออ
เออ
แต่ว่าให้เต็มๆอยู่เนี่ย
เออ
เต็มเต็มเลยซื้อกลับนี่
ได้มือสุดท้าย
มันสองหางนี่คันซื้อกลับเป็นสี่หางเนี่ย
ครับ
ก็เลยซื้อขึ้นเป็นห้าสามแปดบ่
ย่ายแปดบ่เฮ้ยสิอีหยังย่าย
เราซื้อห้า
ห้าสามแปด ย่ายเราซื้อเรียกเราโอ้ยงวดนี้สีเสือเอาเองอยู่
เราเราบ่กลับ
เครียดไร
อันงวดศูนย์ห้าก็ข้อยก็ซื้อแต่หาศูนย์แล้วศูนย์ห้าผมบ่กลับแล้ววันนี้
ครับผม
ข่อยบ่มากลับวันนี้โอ้ยก็ดีบ่มากลับเศร้าเด้อว่าซั่นเนาะ
เออ เออ ลอตเตอรี่ก็เย็บมาใบเดียวบ่กลับซ้ำ
บ่
เราซื้อบ่กลับ
แล้วบ่มากลับยังวะ
ต้องพ่อซื้อเอง
พ่อซื้อ
จัง
งวดนี้ผมซื้อเองนะงวดนี้ผมสิไปซื้อเองเลย
เออ
อืม
บ่ให้ใบทั้งหมด
สรุปแล้วบ่ถือ
ให้ไปซื้อย่ำเลยบ่ได้จักเสียเงิน
เสียดาย
จะลุยหน้าลุยหลังอยู่
เลขเขาบ่ได้เงิน
ท้าสามตัวเลยได้พ่อ
สามตัวแล้ว
อืม
ถือเลขเด้อบ่ได้เงิน
เอาอันเอาน้ำเจ้าของใส่ได้หั่นน่ะ
เออ
เฮ็ดเลขสามตัวเอาน้ำผม
ค่ะ
เอาห้าสี่สามแล้วก็เอาห้าแปดสาม
โอ้
แต่นี่
ย้ายไปซื้ออัน
หมดกวนน่ะแล้วก็เลยไปซื้อจังซั่น
ย้ายไปซื้อห้าสามแปดมันได้บ่ถือมันออกห้าแปดสาม
แต่มันก็ยังอยู่ตัวหนึ่งเด้
ยังอยู่บ่
ยังอยู่สามสี่สี่สามเด้
เออ
เดี๋ยวเพิ่นฝันตองวดบ่
แต่ว่าบ่บ่ทันนี่คิดว่าเพิ่นสิมารูปแบบใดเท่านั้น
ครับผม
เพิ่นบ่ทันมาบ่
เพิ่นสิมาเพิ่นก็ยังเอากล้วยมาให้เก้าสี่กับบ่เหลือ
เออ
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกบ่
เออ
ค่ะ
ก็คือเอากล้วยเอางัวมาให้ป้างวดนี้มาถามรถไหม
เออ
อืม
งวดหน้าจักสิมาถามอิหยังผม
เออ
ผมก็ยังบ่ได้นั่นอยู่ตั้งมือสุดท้ายนะคือ
ครับผม
มือพ่อไว้ไอ้มือพ่อแหล่ครับโอปอโทรมานี่นะ
อืม
มันแน่นอนนี่ดิ
พ่อมีเลขมักบ่ค่ะ
เลขมักมีอยู่
มักตัวใดค่ะ
บ่เพิ่นเลขมักก็ได้
อืมมากตัวเลยเนาะบัดนี้
แต่ว่าเลขปูว่าท่านใดมีแต่เลขมัก
วันสุดท้าย
เลขมักก็ยังสูงว่านั่นละอันที่มีโตสองโต
ค่ะ อื
อ่า
ม งวดนี้
เลขล่าง คัดคัดว่าเลขล่างก็บ่แม่นคัดว่าเลขบนก็บ่แม่นเลขสองตัวก็ได้
เลขข้างๆดิ
เออ
เอาขึ้นเอาลงรถ
อืม
มันค่อยแน่นอน
เออเอาบัดนี้มัก
เลขข้างๆดิ
มักนี่เฮาไป
เลขครึ่งครึ่ง
เห็นอีหยังมาบอกคือว่ามีสัมผัส
สี่แปด
มีสัมผัสอะไรเลยบอกคือจังเฮาคิดมักคือ
ทะเบียนรถบ่ค่ะ
สี่แปดบ่บ่บ่เกี่ยวกับทะเบียนรถอันนี้สี่แปดกับสิบเจ็ด
อืม สี่แปดกับสิบเจ็ด
สี่แปดกับสิบเจ็ด
สองตัว
เลขสองตัว
แค่สองตัวเท่านี้
ห้าเจ็ดสอง
เออสามตัวหายเจ็ดสอง
นี่เท่านั้น
ห้าเจ็ดสอง สี่แปดกับหนึ่งเจ็ดนะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
ก็แต่วันสุดท้ายปู่มาบอกนี่
จักสีมาย่ำอันใดแบบใดบ้างแต่ว่าอันืนี้คือปล่อยไปคือสูงวัด
สุดยอดเลยเนาะ อ ม ครับผม
ไปก่อนเลย เราบานนี้มือสุดท้าย มันก็สิหูจักแน่นอนที่สุด
โอ
ครั้บ
จักเสียวยังมาให้ละงวดสิมานี่
เออ
เดี๋ยวนะคะ ไปนอปากกาใส่
ก็มี
อัน
สี่แปด
ห้าเจ็ดแปดนี่พ่อขึ้นมักซื้อบอกคือจัง
ห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ด
ไดโอ้
สอง
ห้า
สอง
ห้าเจ็ดสอง
โอ้
เอามาใส่ละห้าเจ็ดแปด
ย
<laughs> บ่แม่นสิออกตัวนั้นบ่พอไหว
จังหวะ
เว้าผิดเว้าผิด
เราเอาพิษสู้สู้เจ้าพ่อ
เออ
ซื้อรถเด้อ
เบิดมือเบิดมือผู้นี้ผู้นี้ไหว
สู้มือเบิดมือมือเนี่ย
ห้าเจ็ดแปดก็เอารถ <laughs> กันได้เว้าผิดไปแล้ว
<laughs>
อันอันใดก่อบังหันไหนห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง สี่แปดหนึ่งเจ็ดพี่น้อง
เออเอาทำมา
สี่แปดกับหนึ่งเจ็ด
สี่แปดก็มี
สามตัวโคโลสามชุดชุดสามตัวหนึ่งชุดหนึ่ง
ปล่อยยามนี้กับเมียก็ซ้ำนั่นน่ะสองตัวสามตัวเอาไปก่อน
ครับ
หาเพิ่นอยากซื้อรถตลกตะลี่
อ่า
เออครับผม
ท่านผู้ใดบ่อยากซื้อก็แล้วไป
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ครับ
สาม
ให้สู้คนเอาหันบ่เป็น
อืม
บอกสู้คนก็สิให้นำไปซื้อให้พุ่นบ่สนุก
เออ
มีผู้ถือน้ำบ่ค่ะเพิ่นโทรมาหาบ่
มี มีแต่มีมีแต่ว่าหันว่าบ่ถือหลายจ้าคน
อืม
สองพันสามพันเออเฮ็ดบุญรถว่าสนุก
อื
ผมบอกเลย
อืม
มสาธุสาธุอนุโมทนา
ซื้อของเฮ็ดบุญเลยว่าสนุก
ครับผม
บุญน้ำ
คัน
อืม
กันครับที่ครับ
เป็นหมื่นเป็นสองหมื่นสามหมื่นจังค่อยว่ากันว่าสนุก
อืมจังค่อยให้ค่ากาแฟ
อืม
จังค่อยซื้อเราให้ปู่กินว่าสนุก
เออ
โอ้ซื้อให้ปู
อืม
โอ้ของปูเพิ่นเด้
เอาพ่อคันมีโชคนี่ก็ต้องให้ปูเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ
ให้ตัวแต่ว่าอันนี้หันเอาบ่เป็นจักเที่ย
แม่น
ซื้อปูเพิ่นสิกินหยังแน่ค่ะ
อืม
หมากผู้พอได้ซื้อหมากซื้อผู้
พ่อ
อ่า
ครับ
อืม
ซื้อธูปซื้อเทียนไปเสียบให้เพิ่นยามวันศีลจังซี่แล้ว
โอ
อืม
้ถือกหน่อยก็เฮ็ดได้ได้อล่ะผู้สิบบาทเก้าบาทหนึง
ได้ ก็เท่านั้นนึงแต่ว่าก็บ่อยากให้เจ้าส่งมาให้เจ้าถึกหน่อยก็เอารถไว้สนุก
โอ
ครับให้ทำบุญที่บ้าน้เลยอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ค่ะคือถือก็แก้
อืม
มีพ่อใหญ่นึงน่ะเราโทรมาจากไสบุญละเราว่าเราถึกเราเรียนเบิด
แก้น้ำ
หกหมื่นบาทว่าซั่นซื้อ
ป้าโถ
ได้ขึ้น ได้ขึ้นสามหมื่นกว่า
อืม
อืมขาดทุนไป
ได้มันมาได้ได้มันมาได้เลขอันสุดท้าย
เออ
อันโทรมาถามผมนี่แหละ
เออ
ครับ
อ่า
อันซุ่มนั้นไปใส่นักหนักใส่นักหนักแล้ววัน บ่ถือกบัดมาเอาตัวนี้ได้ดึงขึ้น
เออ
เออ
อืม
ว่าบ่ได้ทุน
อ
เออบ่ได้ทุนื
เออ
ม
บ่ต้อง
อืม
ทำบุญไปเลยคันสิทำว่าซั่นดอก
โอ
ครับ
้สา
เออ
อืม
ธุ
คันคันบ่ทำบุญก็แล้วแต่เจ้าเด้อวะ
อืม
มื้อนี้โทรมาสองเที่ยแล้วหำบ่ทันบอกเลยสิ
อืม
อืม
เออ
ค่ะนี่คือ
ครับเดี๋ยวให้ดูทางช่องเอานะครับเนาะ
เออให้ให้เบิ่งทางช่องเอานะพ่อเนาะอืม
พ่ออนันต์เนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ครับผม
บ่ทันได้บอกเรา
หันบ่แม่นเลขปูเด้อท่าน
พ่อหันหนาพี่ครับ
เราโทรมา
ผู้ชมเป็นเลขพ่อชอบส่วนโตว
เนี่ยมื้อนี้สองเที่ยเมื่อวานนี่สองเที่ย
เออตอนนี้เป็นเลขฝัน
พ่อหันหน้า
อืม
กับของ
ค่ะฝนกระตกเบิดมือค่ะมือนี่
นี่เลขพ่ออนันต์เนาะ
สี่แปดนี่เดียวพ่อ
เลขสี่แปดก็มีตรงทะเบียน
เออ
นี่เนี่ย
รถเล่ายังคันได้เมิด
อันนี้เป็นเลขเป็นเลขชอบใช่ไหมครับผม
บ่แม่นเลขปูค่ะ เลขพ่อเรามากไว้เราเล่งไว้ห้าเจ็ดสองสี่แปดหนึ่งเจ็ด
อืม
โอ้ตัวเลขสี่แปดนี่จะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นดีเพิ่นถือว่าหันน่ะสี่สามแปด
บ้านนี้ หนึ่งเจ็ด พอถามหนึ่งเจ็ดเนี่ย
สาม
อื
สี่สามแปดสามค่ะ
ม
ปูมาบอกรถไถปูสอบมาบอกมือสุดท้าย
เอามันออกจากมือตี
แล้วแล้วแล้วแม่เอาห้าเอาห้าคือ
หาสี่
โอ้
แล้วเอาหาสามแปด
บ่เห็นบ่ดึงบ่เห็นอืม
เอาห้าสามแปด
เอาเอาตรงๆแล้วพอ
โอ้
ขอ
ตรงๆนิ่งๆนิ่งๆ
อีหยังกว่าขอเต็กคือตัวขอเต็งกว่า
อืม โอ้อัน
ครับ จังไดแม่
แม่ซื้อตัวไหนก็เอาเว้าสู่ฟัง้
โอ ก็ซื้อตัวห้านี่ละห้าสามแปดนี่ละ
ห้าสามแปด
โอ
อืมเพิ่นบ่ให้หยังก่อ
แม่
้
เพิ่นบ่ให้หยังก่อเหรอเอาลงหรือบ่ให้โต๊ดเหรอเต็งกว่า
โอ้
โอ้
ร้อยหนึ่ง
ครับ คือ
โอ้ยบอกว่าเดี๋ยวใจแห้ง
คือทะเบียนรถสี่สามแปดแม่ซื้อห้าสามแปดอย่างนี้เหรอฮะ โอ้
อืมซื้อขึ้นยังวะ
ซื้อขึ้น
ถือเลขบ่ได้เงินไงวะ
ขึ้นตัวหนึ่ง ถึงเงินถือเลขบ่ได้เงิน
ถึงเลข
บ่ได้กลับ มันก็ออก
เทั้งบ่ได้ซับไปอีกซับมาเนาะ
มันออก ห้า
ก็
อืม
แปดสาม
ชื่อของฉันรถนี่
เออ
ก็ว่าซี่แล้วมันก็ต้องวะต้องเป็นหาเด้อวะดูนี่ฝัน
โอ้
อืม
ผู้ชายเห็นบ่
อืม
เออ
ตีขึ้นเป็นเป็นหารบ่มันมีซี่แล้วเอา เลขรถส่วนมากมันบ่ขึ้นตัวนึงก็ลงตัวนึงนะเนี่ยคันฝันเกี่ยวกับ
อืม
อืม
รถนี่นี่
ค่ะ
โอ้ยเสียดายนะแม่เนาะ
โอ้ยบ่มา
แม่บ่ได้กลับมันออกห้าแปดสามแม่ซื้อ
ไม่ได้กลับ
แท่งสิโต๊ดก็บ่ได้โต๊ดนี่เขาบ่ได้ติ่งกว่านี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอิหยัง
ห้าสามแปด อ่ะก็มันบ่ได้กลับบ่ได้กลับเออมัน
โต๊ดโต๊ด ไม่ได้กลับไม่ได้กลับ
อ๋อ
บ่ได้กลับไปกลับมาสินะซับเขา
บ่ได้กลับไปมาแต่ว่าแต่ว่าขอแต่เฮา เฮาติ่งเฮาโต๊ดก็หมายก็วางสินะนี่
ค่ะค่ะแม่บ่ได้กลับ
มันก็จะได้เงินเห็นว่างวดก่อนยายซื้อบ้านเลขที่ยายน่ะมันอยู่ไสยายก็ได้เมียอันสี่สองสองสองสี่น่ะ
ครับผม เออ อืม
อืม
ห่วย เคยถืออยู่อันนี้นะว่าเจ้ามือมันบ่เห็น
มัน
โอ้ยเดียใจว่าว่า
<laughs> ไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่ออนันต์นะครับเนาะเป็นเลขชอบนะครับ ผมเป็นเลขชอบนะฮะ งวดเมื่อกี้นะครับ ได้ทะเบียนรถเต็มๆนะครับ คุณแม่ก็ซื้อห้า สามแปดนะครับ ซื้อไม่กลับนะครับ ผมออกห้าแปดสามซื้อลอตเตอรี่ก็เลยไม่ถูกนะฮะเนาะมันมันต้องเป็นเลขท้ายนะครับเนาะสองสี่ถึงจะได้เงินนะครับลอตเตอรี่ก็เลยไม่ถูกนะครับเนาะ ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็พ่ออนันต์นะครับที่ แบ่งปันแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะโอกาสก็โอ้ยฝนก็จะตกนะครับ เอฟ ซี ครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ